การเกิดใหม่ของเดอะการ์เดียนตอนที่ 523 ดิสเลอร์ไปมหาวิทยาลัย ในด้านของการไปเรียนไม่ใช่แค่ดิสเลอร์เป็นคนท้องถิ่นที่นี่ แต่เธอยังเป็นบอร์ดบริหารของบริษัท ทรัพย์สินของเธอนั้นมีหลายร้อยล้าน มหาวิทยาลัยรู้เรื่องนี้ และก็ปฏิบัติต่อเธออย่างดี พวกเขาส่งข้อมูลที่จำเป็นมาให้เธอ การสมัครเรียนของเธอนั้นเป็นไปอย่างราบรื่น ตอนนี้ที่เธอต้องทำก็คือไปรายงานตัวแล้วก็ขนของเข้าหอพัก ดังนั้นเมื่อฉางเย่ขับรถพายายตัวเล็กไปที่หน้าหอที่เต็มไปด้วยรถมากมาย ผู้คนจำนวนมากนั้นยังคงวุ่นวายอยู่กับการขนของลงจากรถ นักเรียนพวกนี้น่าจะเป็นคนในเขตนี้ หรือไม่ก็มาจากเมืองใกล้ๆ ดังนั้นจึงพอเข้าใจได้ว่าพวกนี้นั้นขับรถมาเอง ดิสเลอร์เองก็โทรหาแฝดสามทันที เศร้าบิ่นเศร้าหยูเศร้าซื่อ ทั้งสามคนวิ่งออกมาจากหอเพื่อเข้ามาหาฉางเย่และดิสเลอร์ ยังไงซะสามคนนี้ก็เคยเจอกับดิสเลอร์มาแล้วครั้งหนึ่ง และปรากฏว่าถูกคอกัน ดังนั้นก็เข้าใจได้ว่าทำไมสามสาวถึงออกมาต้อนรับดิสเลอร์ด้วย ด้วยการที่มีสามสาวคอยดูแลทำให้ฉางเย่รู้สึกโล่งใจได้บ้าง พวกเขาลงจากรถแล้วขนของดิสเลอร์ลงให้หมด ที่ตรงนั้นไม่ได้มีแค่สาวๆหรือพวกพนักงานของหอพัก แต่ก็ยังเต็มไปด้วยพ่อแม่ แฟน และแม้แต่เสี่ย ในตอนที่ทุกคนตรงนั้นเห็นสาวสวยลงมาจากรถ MPV พวกเขาต่างก็ช็อก ลิตเติ้ลสโนว์ที่มีเสน่ห์และความเท่แบบฟรอสต์ไนท์อีกทั้งยังหน้าตาอันไร้เดียงสาของพี่น้องสามเศร้าด้วย ผู้ชายบางคนถึงกับคิดอะไรหื่นๆออกมาเลยด้วยซ้ำ พวกเสี่ยบางคนถึงกับเดินเข้ามาหาและทำท่าทีเป็นมิตรให้กับสาวๆเหล่านั้น พยายามจะชวนสาวๆไปกินน้ำชาด้วยกันกับพวกเขาที่โรงแรมใกล้ๆ พวกเขาบังเอิญบอกว่าตัวเองค่อนข้างรวย และก็บังเอิญพูดเรื่องทรัพย์สินที่มีด้วย สุดท้ายแล้วดิสเลอร์ก็ด่าและไล่พวกนั้นจนพวกนั้นต้องหนีไป แต่คิดว่าพวกคนเหล่านั้นจะยอมแพ้ง่ายๆหรอ เพราะพวกนั้นน่ะรวยและมีอำนาจ บางคนมีทั้งสองอย่างด้วย อีกทั้งฟรอสต์ไนท์และลิตเติ้ลสโนว์นั้นเป็นคนที่สวยที่สุดที่พวกเขาเคยเห็น และยิ่งไม่ต้องพูดถึงท่าทีที่สาวๆทำใส่ฉางเย่ ยิ่งทำให้พวกนั้นสนใจยิ่งกว่าเดิม แม้แต่คนดีๆ ยังรู้สึกหัวใจเต้นแรงเลยด้วยซ้ำ แล้วไอ้พวกหื่นๆพวกนี้จะไปทนได้ยังไงล่ะ คำตอบก็ชัดเจนอยู่แล้ว นี่ก็เกินพอสำหรับชีวิตมหาวิทยาลัยอันสงบสุขของดิสเลอร์ ดิสเลอร์เอาของมาด้วยมากมายจน2 ใน 3ของห้องนั้นเต็มไปด้วยของของเธอ แม้ว่ากองของพวกนี้จะถูกจัดแล้วก็เถอะ ไม่งั้นแล้ว3ห้องคงไม่พอที่จะเก็บของของเธอแน่ โชคดีที่ยายตัวเล็กนี้รู้จักพูด เธอเลยยอมเฉือนเนื้อตัวเองแล้วซื้ออาหารดีๆ แล้วก็ทำตัวดีๆกับรูเมทอีก3คน ผลก็คือพวกนั้นไม่ได้บ่นอะไรออกมาอีกเลย เพื่อให้สามสาวนี้รู้สึกดีกับยายตัวเล็ก ฉางเย่เลยตัดสินใจไปเลี้ยงข้าวสามสาวที่โรงแรมใกล้ๆ หลังจากที่พวกเขาจัดของเสร็จ เมื่อเห็นรถของฉางเย่ สามสาวไม่ได้ซ่อนท่าทีดูถูกเอาไว้เลย พวกนั้นดูถูกทั้งฉางเย่และสาวๆที่อยู่กับเขาบางสิ่งเปลี่ยนไปเล็กน้อย หลังจากที่พวกเขามาถึงโรงแรม โรงแรมที่ดูเหมือนจะเป็นโรงแรมมาตรฐาน พวกเธอเลยยอมง่ายๆ ฉางเย่อดไม่ได้ที่จะถอนหายใจออกมา และผิดหวังกับการมองคนของคนในทุกวันนี้ คนทั้ง 11 คนเดินเข้าไปในโรงแรม 11 คนนั้นมีฉางเย่ และสาวอีก 4 คน พี่น้องสามเศร้า และรูเมทอีก 3 คนของดิสเลอร์ แม้ว่าฉางเย่จะรวย แต่เขาไม่มีอารมณ์ที่จะจ่ายเงินไปแบบนี้ เขาเลยสั่งอะไรง่ายๆไป แล้วก็ว่าอีกนิด บิลออกมานั้นไม่ถึง 2,000 ดอลลาร์ แม้ว่า 2,000 จะไม่ได้ถูกเลย แต่พวกเขาก็ยังคงไม่ได้อะไรถูกปากจากโรงแรมนี้เลยสักอย่าง ดังนั้นจึงเป็นธรรมดาที่ทั้งสามสาวจะไม่ค่อยพอใจ พวกเขามองฉางเย่ด้วยหางตาแสดงความไม่พอใจออกมา ฉางเย่เองก็รู้สึกสับสน ไม่ใช่ว่าพวกนักเรียนมหาวิทยาลัยเนี่ยต้องดีใจที่มีคนเลี้ยงข้าวไม่ใช่หรอ ไม่ใช่ว่าเขาไปเลี้ยงบะหมี่ข้างถนนซะหน่อย ค่าอาหาร 2,000 เนี่ยก็ถือว่าเป็นเงินเดือนของหลายคนรวมกันทั้งเดือนแล้วนะ ทำไมพวกนี้ถึงยังไม่พอใจอีก สามสาวพวกนั้นคือหมาหยุนหน้า ฉางหยานี่ และก็หลี่ยี่หยู แม้ว่าพวกนี้จะไม่ได้สวย แต่ก็ยังเป็นวัยรุ่นอยู่ รูปร่างของพวกเธอก็ดูแลตัวเองมาอย่างดี ด้วยการแต่งหน้าทำให้พวกเธอนั้นเกือบจะดูว่าสวยเลยก็ว่าได้ แต่ถ้าไม่มีเครื่องสำอางหนาๆ คงยากที่จะจำพวกเธอได้แหละนะ หลังจากที่กินข้าวกันอยู่สักพัก โทรศัพท์ของหมาหยุนหน้าก็ดังขึ้น เธอไม่ได้เดินออกไปรับโทรศัพท์ด้วยซ้ำแต่กลับรับตรงนั้นเลย พ่อเลี้ยง หืม ฉันกินข้าวเที่ยงอยู่ ไม่ไม่ไม่ ฉันไปเคยมีแฟนตอนไหนล่ะ ไม่ใช่คุณก็รู้หรอว่าหัวใจของฉันมีแต่คุณ ฉันแค่มากินข้าวกับเพื่อนร่วมห้อง ก็แค่อาหารธรรมดาถูกๆอะนะ พวกเขาจะไปสั่งอาหารแบบคุณได้ยังไง คุณน่ะเป็นคนรวยที่มีทรัพย์สินหลายสิบล้านนี่ คุณอยู่แถวโรงแรมเหรอ ดีดีดี ฉันจะรอให้คุณมาหาแล้วกัน หืม จูบหน่อยสิ เอาอีก หลังจากที่เธอวางสาย หมาหยุนหน้าก็พูดขึ้น พ่อเลี้ยงของฉันกำลังมา วันนี้พวกเธอโชคดี พ่อเลี้ยงของฉันเป็นคนใจดีมาก และเขาก็จะเลี้ยงอาหารทะเลสุดหรูพวกเธอด้วย หลังจากได้เห็นวิธีที่เธอพูดกับพ่อเลี้ยง ฉางเย่และสาวๆก็เดาได้ว่า พ่อเลี้ยงเนี่ยก็คงต้องเป็นเสี่ยแน่ๆ แต่ยังไงซะ เรื่องนี้ก็เป็นเรื่องของคนอื่น ดังนั้นฉางเย่จึงไม่ได้ไปยุ่งอะไรมาก สังคมในทุกวันนี้เยาะเย้ยคนจนแทนที่จะช่วยเหลือ ดังนั้นแทนที่จะโกรธสาวๆพวกนี้ ฉางเย่กลับได้แต่ยิ้มเล็กๆให้กับพวกเธอ ฟรอสไนท์เองก็เป็นคนรวยฉางเย่เพิ่งรู้เรื่องนี้ตอนรู้จักเธอได้สักพักแม้ว่าพ่อของเธอจะเป็นเจ้าหน้าที่ซึ่งมีอำนาจอย่างมากแต่แม่ของเธอเป็น CEO ของบริษัท บริษัทนี้ใหญ่โตกว่า Silky Soft Holdings ตอนเจอวิกฤตด้วยสำหรับพวกเขาแล้วเสี่ยหรือพ่อเลี้ยงที่มีเงินหลายสิบล้านไม่ต่างอะไรกับแมลงวันสำหรับพวกเขาหรอกนะ ฉางเย่และฟรอสไนท์นั้นมองหน้ากันแล้วก็ยิ้มออกมามันไม่คุ้มที่จะไปเสียเวลาโชว์ว่าตัวเองรวยแต่ฉางหยาหนีและหลี่ยี่อยู่กลับดูเหมือนว่าสนใจอย่างมากพวกเธอเองก็อยากไปเกาะชายคนนั้นด้วย หลังจากนั้นประมาณ10นาทีก็มีบางคนที่เคาะประตูห้องและหมาอยู่หน้าเดินไปเปิดประตูชายแก่อายุประมาณ60ปีเดินเข้ามาแม้ว่าชายแก่คนนี้จะแต่งตัวดีด้วยของแบรนด์เนมตั้งแต่หัวจรดเท้าแต่พุงที่เขามีก็ทำให้ของพวกนั้นดูไร้ค่าไปเลยเขามีหัวที่ล้านเหลือผมอยู่นิดหน่อยที่ด้านหลังและมีใบหน้าที่เคร่งขรึมแต่ยังไงซะสายตาและท่าทางหื่นกามนั้นก็ไม่น่าดูเอาซะเลย ให้ฉันแนะนำก่อนนะนี่พ่อเลี้ยงของฉันเขานามสกุลชางชื่อเต็มๆก็คือชางยู่ไรเรียกเขาว่าชางยู่แล้วกันเขาเป็นหัวหน้าของบริษัทใหญ่มีทรัพย์สินหลายสิบล้าน หมายุนหน้าพูดแจ้วๆอย่างกับนกที่พูดกับเจ้าของโดยไม่สนใจว่าคนอื่นจะคิดยังไง เธอคิดว่าชายแก่คนนี้เป็นของเธอแค่เพียงคนเดียวเท่านั้นมันเป็นเหมือนสัญญาณเตือนสาวๆคนอื่นว่าอย่าคิดอะไรตลกกับพ่อเลี้ยงของเธอ ชางยู่ไรนั้นกวาดสายตามองไปทั่วห้องและตาของเขาก็มองไปเห็นทั้งสามสาวลิตเติ้ลสโนว์ฟรอสไนท์และดิสเลอร์หน้าตาจริงจังของเขาหายไปทันทีหัวใจของเขาแทบหยุดเต้นสามสาวคนนี้สวยเกินคำว่าน่าดึงดูดไปแล้วแม้ว่าดิสเลอร์นั้นค่อนข้างอกแบนแต่ท่าทีใสซื่อบริสุทธิ์ของเธอนั้นทำให้ผู้ชายหลายคนน้ำลายไหลได้เลย พ่อเลี้ยงพ่อเลี้ยงหมายุนหน้าไม่พอใจเล็กน้อยเธอคอยดึงสติชายแก่ให้กลับมาในโลกนี้หลังจากที่พยายามอยู่หลายครั้งในที่สุดชายแก่ก็กลับมาเป็นเหมือนเดิม <laughs> หน้าตาดีกันทั้งกลุ่มนี้เลยนะดูเหมือนว่าชายแก่คนนี้จะมาไม่ทันเวลา ฉางยู่ไรเองก็พยายามเล่นมุก นั่นไม่จริงคุณน่ะยังหนุ่มและแข็งแรงฉันรู้หมายุนหน้าขยิบตาให้เขาดูเหมือนว่าเธอกำลังจะสื่อไปอย่างอื่นชางยู่ไรเองก็ยิ้มออกมาพร้อมกับเอามือขวาโอบเข้าที่ก้นของหมายุนหน้าเขาบอกให้เธอนั่งหลังจากที่เรียกบ่อยมาแล้วพวกเขาก็เคลียร์ทั้งโต๊ะและเปลี่ยนไปกินอาหารทะเลแทน จากที่ดูแล้วอาหารมื้อนี้น่าจะราคาอย่างน้อย 1-2 หมื่นได้ หมายุนหน้าชมตาแก่ซ้ำแล้วซ้ำเล่าด้วยใบหน้าที่ภูมิใจ ในขณะเดียวกันชางยู่ไรเองก็หลงไปกับคำชมของเธอด้วยเขาคอยพูดถึงแต่บริษัทของตัวเองและบอกว่าตัวเองนั้นมีรายได้เท่าไหร่แม้ว่าลิตเติ้ลสโนว์และสาวๆคนอื่นๆจะไม่ได้สนใจ แต่เพื่อนของหมาหยุนหน้านั้นกลับสนใจอย่างมากจนอยากจะไปเกาะชายคนนั้นด้วยในขณะเดียวกันเมื่อมีอาหารสุดหรูวางอยู่บนโต๊ะใครกันจะไปสนใจอาหารธรรมดาตอนแรกฉางยู่ไรนั้นพูดคุยอยู่กับหมาหยุนหน้าแต่หลังจากที่อาหารมาถึงเขาก็ได้จ้องไปที่สาวๆทั้งสามพยายามใช้เงินฟาดหัวพวกเธอหมาหยุนหน้านั้นอดไม่ได้ที่จะรู้สึกว่าตัวเองมีภัยเธออิจฉาซะจนควบคุมขาของตัวเองไม่ได้ในตอนนั้นที่เธอมองพวกสาวๆก็ไม่ได้เป็นมิตรเอาซะเลย ฉางเย่ถอนหายใจออกมาอย่างผิดหวังตอนแรกเขาแค่กะจะมาเลี้ยงอาหารให้รูมเมทของยายตัวเล็กให้รู้สึกดีต่อกันแต่มันกลับยิ่งแย่ลงไปอีกเมื่อหมาหยุนหน้ากลับมองเธอเป็นศัตรู ฉางยู่ไรเองนั้นก็ดูเป็นคนโกงมากกว่านักธุรกิจแต่ก็ชัดแล้วว่าเขาเองก็ประสบความสำเร็จในธุรกิจของเขา เขาคอยพูดกดฉางเย่ตลอดเวลา ฉางยู่ไรพยายามแย่งสาวๆของฉางเย่มาเขาคอยพูดแต่ว่าจะผลักดันสาวๆเข้าวงการบันเทิงและทำให้พวกนั้นประสบความสำเร็จเขาบอกเองด้วยว่ารู้จักกับผู้กำกับชื่อดังหลายคนด้วยการฝึกฝนนู่นนั่นนี่หน่อยสาวๆคงต้องโด่งดังมากแน่ๆ จากมุมมองของเขาแล้วสาวๆทุกวันนี้ต้องการเงินและชื่อเสียงจากองค์ประกอบสองอย่างนี้แล้วสาวๆคนไหนก็ยอมพลีกายหมด ก็ช่วยไม่ได้มันก็เป็นแบบนี้มาตั้งนานแล้วดูหมาอยู่หน้าสิเธอเองยังยอมพลีกายให้กับไอ้แก่โรคจิตนี้เลยมีแต่พระเจ้าเท่านั้นมั้งที่รู้ว่าจะมีลูกเลี้ยงแบบหมาหยุนหน้ากี่คนที่ชายแก่คนนี้ฟันไปแล้ว แม้ว่าจะรำคาญแต่สาวๆที่เขาพยายามจะกล่อมมานั้นไม่ได้แสดงท่าทีสนใจเลยสักนิดกลับกันพวกเธอกลับมองที่เขาด้วยท่าทีรังเกียจ ดิสเลอร์เนี่ยเกือบจะโมโหแล้วอีกนิดเดียวเธอคงไปต่อยหน้าชายแก่เข้าแล้วแต่แก่นั้นคิดอยู่ว่าเมื่อไหร่ที่เขาได้มีอะไรกับเด็กๆเนี่ยนั่นต้องยิ่งกว่ารู้สึกดีอีกความรู้สึกที่ร่างกายแก่ๆของเขากดไปที่ร่างกายอันเปล่าเปลือยของเด็กวัยรุ่นเนี่ยมันช่างรู้สึกดีจริงๆถ้าสาวๆเหล่านี้กลายมาเป็นลูกเลี้ยงของเขาสาวๆคงต้องเรียกพ่อขาซ้ำแล้วซ้ำเล่านั่นต้องทำให้เขาพึงพอใจอย่างมาก มาหยุนหน้ามีแต่ไม่พอใจขึ้นเรื่อยๆตอนนี้เธอเกลียดฉางเย่และดิสเลอร์ยิ่งกว่าเดิมถ้าดิสเลอร์ไม่ย้ายเข้ามาและถ้าฉางเย่ไม่มาเลี้ยงข้าวที่โรงแรมนี้พวกเขาคงไม่ต้องมาเจอสถานการณ์แบบนี้หรอก จากมุมมองของเธอไม่มีผู้หญิงคนไหนที่ต้านทานเงินและชื่อเสียงได้เธอมั่นใจว่าสาวๆเหล่านี้ต้องมาเป็นลูกเลี้ยงของช้างยู่ไรอีก หลังจากที่ทานข้าวมื้อนี้เสร็จเธอคงต้องแชร์คนรักกับคนอื่นในขณะเดียวกันสาวๆเหล่านี้เองก็สวยและน่าดึงดูดสุดๆเลยอีกไม่นานเธอเองก็คงจะโดนทิ้งแน่ๆ หลังจากที่ช้างยู่ไรบ่นอยู่สักพักโทรศัพท์ของเขาก็ดังขึ้นหลังจากที่เห็นเบอร์เขาก็คิ้วขมวดทันทีก่อนจะรับโทรศัพท์ ผู้กำกับลีดีใจที่ได้คุยกับคุณนะ ครับครับอ๋อ คุณเองก็ส่งลูกสาวมาที่โรงเรียนนี้ด้วยเหรอ ใช่ ผมอยู่ชั้น9ครับ ใช่ใช่ใช่อยู่ที่ Penny Pavilion Lounge หลังจากที่วางสาย เขาก็ทำหน้าซีเรียสดังเดิม แต่ทุกคนเห็นท่าทีตอนเขาคุยโทรศัพท์มาแล้ว ดูเหมือนผู้กำกับหลี่เนี่ยต้องเป็นเจ้านายของเขาอีกแน่ๆ หลังจากนั้นสักพัก คนอีกกลุ่มก็เดินเข้ามาในห้อง และหนึ่งในนั้นเป็นคนที่ฉางเย่รู้จักด้วย เขาคือกู้จุน เขาเป็นหัวหน้าของตำรวจที่ฟรอสไนท์ทำงานอยู่ กู้จุนนั้นดูดีกว่าที่เคย เพราะเขาตอนนี้กำลังจะเป็นเลขาแล้ว เลขาของเขต โดยพื้นฐานแล้วที่เขามาถึงจุดนี้ได้ต้องขอบคุณฟรอสไนท์เขาเกือบจะกลายเป็นบุคคลสำคัญ เขาทำงานที่เขารับผิดชอบออกมาได้ดี ข่าวลือบอกว่าตำแหน่งที่เขาจะได้เองก็สูงอยู่พอสมควร ทุกอย่างสำหรับเขากำลังจะเป็นไปได้ด้วยดี แน่นอนว่าเขาเองก็ต้องพอใจเป็นอย่างมากแน่ๆ